พี่น้องที่เดินทางมาทาง วัดกระซ่าขาวนะครับที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ก็จะมีพวกร้านอาหาร นะครับโอ้หลายครับบรรยากาศ แถวนี้ครับ เป็น แต่กินข้าวแซ่บครับ ขวามือของผมก็คือเป็นทะเลครับเป็นพวกป่ากงกลางแล้วพวกป่าชายเลนนะครับพวก พวกพวกป่าชายเลนนะครับที่อยู่ขวามือของผมนี่ครับ เป็นทะเลเลยครับ นี่ผมมา สัมผัส ริมฝั่งทะเลเลยครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศของเส้นทางที่เข้ามาทางวัดกระซ่าขาวครับ นี่ครับบริเวณบริเวณแถวนี้ครับเป็น ด้านขวามือของผมที่เห็นเป็นกำแพงนี่ครับ เป็นกำแพงกั้น น้ำทะเลครับผม เวลาน้ำทะเลขึ้นนี่ก็ น่าจะสูงอยู่ทีเดียวนะครับ นี่เป็นการ กั้น น้ำทะเลหรือว่ากั้นถนนพร้อมนะครับกั้นถนนมันสุดนะครับ นี่ครับเรื่องราวของการเดินทางมาริมทะเลครับ นี่เห็นเป็นผ้าเขียวครับผ้าเขียวบ้านเฮานะครับ อ่าเพิ่นสิเอาไว้จะตากเกลือครับนี่ครับ ตากเกลือแล้วก็ใส่กระสอบขึ้นรถไปนี่ นะครับ อาชีพส่วนใหญ่ครับ คนแถวนี้เพิ่นสิเฮ็ดนาเกลือครับแล้วก็เป็นชาวประมงครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาวประมงคนของคนแถวนี้ครับผม จังหวัดสมุทรสาครนะครับ สองฝากฝั่งทางนะครับอาจจะเป็น พวกป่าชายเลนกันทั้งเบิดเลยครับอยู่แถวนี้ครับบริเวณแถวนี้ นะครับ นี่เส้นทางร่มรื่นอุดมสมบูรณ์ครับ นี่เป็นเรื่องราวของการเดินทางที่เข้ามาทาง สมุทรสาครนะครับ ไอ้ที่เห็นหลังคาหลายๆนั่นครับก็จะเป็นโรงเกลือนะครับที่ เพิ่นเอาไว้เก็บเกลือนะครับ อันที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นครับขาวๆสูงๆหลายๆนะครับ มันจะเป็นกังหันลมครับ น่าจะเป็น เขาไว้ทำผลิตไฟฟ้าครับ หลาย นะครับ นี่ครับก็จะเป็น โรง โรงเรือนนะครับที่เพิ่นเอาไว้เก็บเกลือนะครับบริเวณ แถวนี้นะครับ บริเวณที่เฮ็ดเกลือที่นับว่าหลายที่สุดในประเทศไทยกันก็ว่าได้นะครับ นะครับ มื้อนี้ดีใจครับได้มีโอกาสนะครับพาพี่พาน้องมา ชมบรรยากาศแล้วก็เห็นภาพของ วิถีชีวิตของคนแถวนี้นะครับ ว่าเพิ่นอยู่กันจังใดกินกันจังใดนะครับ นี่คือภาพ จากถนน ที่เข้ามาทางวัดกระซ่าขาวนะครับ นี่เป็นพื้นที่การเฮ็ดนาเกลือครับของ ชาวบ้านแถวๆนี้นะครับเป็นวิถีชีวิต ของเพิ่น นะครับ ครับนี่นับเป็นโอกาสอันดีครับที่ผมทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับได้พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศนะครับความเป็นอยู่วิถีชีวิตของ คนชาวเลอยู่แถวจังหวัดสมุทรสาครเพิ่นเป็นจังไดนะครับ